สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำอุปกรณ์เบื้องต้นในการปั้นดินฟีโม่นะคะ ค่ะ ดินฟีโม่นี่ก็จะมีอยู่ 3 ชนิดเนาะ ถ้าใครเคยเห็นมาบ้างแล้ว ก็จะมีแบบคลาสสิกนะคะ แบบ soft แล้วก็แบบเอฟเฟกต์ ต่างกันยังไง สองอันนี้นะคะ คลาสสิกกับ soft คลาสสิกจะตัวดินแข็งกว่าค่ะ แล้วก็ soft ก็จะนิ่มกว่าตามชื่อเลย ความทนทานทนพอๆกันค่ะ แค่ว่าอันเนี้ยก็ มัน ใช้เวลาในการนวดดินน้อยกว่าเท่านั้นเอง แล้วก็มีเอฟเฟกต์ค่ะ เอฟเฟกต์ก็จะเป็นพวกที่มีส่วนผสมของพวก glitter เนาะ แล้วก็มี พวก translucent แบบใสอะค่ะ พออบออกมาก็จะ มาโปร่งใสหรือเปล่า แต่มันจะขุ่นๆนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวอย่างของตัวเอฟเฟกต์นะคะ นี่คือสีเขียว เอฟเฟกต์เห็น glitter ไหมเอ่ย น่าจะเห็นเนาะ มิ่งเนาะ ประมาณนี้นะคะ ก็ คลาสสิกกับ soft เนี่ย สีก็จะมีไม่เหมือนกันนะ แล้วก็ อุณหภูมิในการอบนะคะ ก็ตามแพ็กเกจที่อยู่ด้านหน้าเลย อันนี้เห็นไหมเอ่ย อันนี้นะคะ อันนี้ของฟีโมนี่ก็จะเป็น 110 องศาเซลเซียส ใช้เวลา 30 นาที ซึ่งเวลาในการอบก็ขึ้นอยู่กับชิ้นงานนะคะ ถ้าชิ้นงานเราเล็กมากๆเนี่ยก็ 20 นาทีก็ได้ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าชิ้นงานใหญ่ก็คงต้องเกิน 30 นาทีนะคะ ก็ เวลาอบเนี่ยก็ให้อากาศภายในห้องให้มันระบายถ่ายเทได้ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าควันที่ออกมาเนี่ยสูดดมมากไปก็ไม่ดี ส่วนวิธีการเก็บรักษาดินนะคะ ก็แนะนำเป็นใช้ตัวถุงซิปล็อกแบบนี้นะคะ เก็บดินไว้แบบนี้ แยกกันไว้ ก็จะทำให้ดินนั้นน่ะ ไม่แข็งตัวมาก คือใครที่เคยปั้นเราจะรู้นะคะว่าดินเนี่ยมันแข็งมาก แข็งมาก แล้วก็ เวลา นวดแต่ละทีเนี่ย คือเวลาการปั้นดินฟีโม่เนี่ย เราต้องนวดให้ดินอ่อนก่อน เราถึงจะสามารถปั้นได้นะคะ ซึ่งถ้าใครจะซื้อก็แนะนำเป็นแบบซอฟต์นะคะ จะ ปั้นง่ายกว่าเยอะเลยค่ะ ก็ จบไปสำหรับดินนะคะ อันที่สองมาเป็นตัวใบมีดค่ะ อันนี้ก็เป็นของฟรีเปิดของ Staedtler เนาะ ก็มันจะมาเป็นชุดแบบนี้ค่ะ 3 ชิ้น ชุดนี้ก็คือ เอาไว้ตัดเป็นหยักๆแบบนี้ค่ะ เป็นหยักๆ พอถ้าตัดออกมาแล้ว มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เนาะ แบบหยักๆแบบนี้ ถ้ากล้องไม่โฟกัสกล้องไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะคะ กล้องมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็อีกสองอันนี้ก็จะเป็นใบมีด ใบมีดต่างกันที่ความหนาค่ะ อันเนี้ยตอนแรกนึกว่ามันเหมือนกันนะ แต่พอมาดูดีๆแล้วอะอันเนี้ยมันบางกว่า แล้วมันก็สามารถงอได้ เราก็สามารถแบบว่าสมมติตัดเป็นโค้งๆอะไรเงี้ย แล้วก็ ชึบลงไปแบบนี้ได้เลยเนาะ แล้วก็อันนี้ก็เขาจะมีด้ามจับมาให้ แต่ถอดออกได้เหมือนกัน ถอดได้ แต่ว่าอันนี้จะดัดไม่ค่อยไปนะคะ เพราะว่าใบมีดมันหนากว่า ก็ใช้สำหรับตัดดินเหมือนกัน เวลาใช้กับดินทุกครั้งก็ควรจะเช็ดทุกครั้งนะคะ เพราะว่าดินฟีโมจะติดกับพวกเหล็กแบบนี้ง่ายมากนะคะ แล้วก็ชิ้นต่อไปก็คือเข็มค่ะ เข็ม เอาไว้ สร้าง texture ให้กับชิ้นงานนะคะ จะแบบสร้างเป็นตัว จุดๆขุยๆ หรือว่า ให้มันเป็นแบบเหมือน เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ อธิบายไม่ถูกเหมือนกันเนาะ ถ้าใคร เห็นก็จะเป็นแบบว่า เห็นไหมเนาะ แล้วก็จะเป็นจุดๆจุดๆแบบนี้นะคะ ถ้าเกิด ไม่เห็นยังไงเดี๋ยวเอารูปแปะไว้ให้ดูเนาะ แล้วก็ใช้พวก วางพวกชิ้นงาน ชิ้นส่วนเล็กๆแบบนี้ค่ะ บางทีนิ้วเรามันใหญ่ไปเนาะ ก็คือใช้เข็มช่วยก็จะง่ายขึ้นค่ะ ส่วนจริงๆมันเป็นเข็มธรรมดาเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็คือทำเองนะ เป็นด้ามจับ ทำให้เรา จับถนัดมากขึ้นนะคะ ส่วนต่อไปก็จะเป็น ตัว cotton bud แล้วก็สำลีนะคะ แล้วก็จะใช้คู่กับแอลกอฮอล์ ตัวนี้ก็คือเหมือนเวลา ชิ้นงานเราเนี่ยเลอะด้วยฝุ่นหรือว่าเศษอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในห้องนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นแบบว่าดินสีอื่นที่มาติดกับดินเราแล้วเราไม่ต้องการเนี่ย เราก็สามารถใช้ตัวสำลีหรือ cotton bud เนี่ยชุบกับแอลกอฮอล์แล้วก็ เช็ดที่ส่วนที่เราต้องการเอาออกอะค่ะ มันก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งเนาะ แล้วก็ส่วนอีกต่อไปก็คือจะเป็นพู่กันนะคะ พู่กันก็จะใช้กับตัว soft สีชอล์ก soft pastel อันนี้ซื้อมาจาก B2S นะคะ ก็ใช้สำหรับ แรงเงางานให้ดูมีมิติมากขึ้น หรือว่าอาจจะใช้เป็นแบบว่าเนี่ยค่ะ เป็นบรัชแล้วทำให้ แก้มของตัวงานเนี่ย แก้มตุ๊กตาเนี่ยมัน มีสีแบบแดงๆ แก้มแดงๆ อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะดูน่ารักนะคะ แต่แล้วแต่อันนี้แล้วแต่นะคะว่าแบบอยากใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ ก็แล้วแต่ว่างานของตัวเองเป็นงานแนวไหนถนัดแบบไหน แล้วก็อีกอันนึงที่แนะนำก็คือตัว Liquid Fimo Liquid ค่ะ อันนี้ก็คือสารพัดประโยชน์มากเลย สามารถทำเป็น ตัวพวกซอสของพวกแพนเค้กหรือว่าซอสของ คาราเมลหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาพวกที่ปั้นขนมเนาะ แล้วก็สามารถใช้เป็นกาวในการยึดติดชิ้นงาน เพราะว่าตัวนี้สามารถเอาเข้าไปอบได้เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะมีบอกเนาะว่าต้องใช้ อบเท่าไหร่ อันนี้ได้ที่ 130 องศาเซลเซียส 20 นาทีนะคะ คือมันสารพัดประโยชน์มากเลย สามารถทำให้ดินนิ่มได้ด้วย เวลาสมมติว่าเราซื้อ ดินมาใช่ไหมคะ แล้วเราก็ต้องการนวดเนี่ย บางทีเนี่ยมันจะแตก มันเป็นแบบเนี้ย แตกแบบ แตก เราก็สามารถใช้ตัวนี้ค่ะ หยอดลงที่ดิน แล้วก็ ค่อยๆนวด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  มันก็จะช่วยให้มันดินมันนิ่มง่ายขึ้น ค่ะ ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสต่อไปเนาะ ก็ จะมา ทำให้ดูว่าไอ้ตัวเนี้ยทำอะไรได้บ้างเนาะ เอาไว้คราวหน้านะคะ ก็ อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้คร่าวๆนะ ไม่มีอะไรแล้วอ๋อแล้วก็ส่วนคนที่ต้องการทำชิ้นงานนะคะ เป็น พวกพวงกุญแจต่างหูหรือว่าที่แขวนโทรศัพท์อะไรก็แล้วแต่สิ่งที่ควรจะมีก็คือตัว สิ่งที่ควรจะมีก็คือทาดา eye pin นะคะ eye pin ก็ร้านมันก็จะมีอยู่ สองสี ปกติก็มีสองสีเนาะ เป็นสีเงินกับสีทองนะคะ แล้วแต่ก็จะเป็นตัวห่วงข้างบนนะคะ ตัวห่วงเนี่ยก็จะมีหลายขนาดให้เลือกเหมือนกัน ก็ดูตามร้านได้นะคะ เขาให้เลือกชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นเลย แล้วก็ eye pin ใช่ไหม แล้วก็จะมีตัวที่เขาเรียกว่า ตัวที่เขาเรียกว่า สร้อยไข่ปลา ก็คือจะเป็นตัวที่ ทำไว้ห้อยนะคะ ก็คงจะเห็น ก็จะมีหลายขนาดเนาะ อันนี้เป็นขนาดเล็กประมาณ 0.7 หรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็มีขนาดใหญ่ ก็แล้วแต่ว่างานเราชิ้นเล็กชิ้นใหญ่หรือว่าชอบแบบไหนนะคะ แล้วก็ต่างหูก็จะมี2แบบ ก็คือแบบที่ใช้แบบห้อยเนาะ แบบห้อยกับแบบแป้น แบบแป้นก็จะแบบนี้ แล้วก็ใช้สามารถติดชิ้นงานบนนี้ได้เลย อุ๊ย ดินติดแบบนึง แล้วก็อันนี้เป็นตัวต่างหูห้อย ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซื้อได้ตามพวกงาน ร้านพวกของ ขายงานประดิษฐ์ทั่วไปเนาะ แล้วก็จะมีห่วงนะคะ แล้วใครใช้ห่วงก็จะเอาไว้เกี่ยวกับพวก ตัว ต้มหูหรือว่าตัว สร้อยไข่ปลาอีกทีหนึ่ง โอเค ก็จะมีประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะ มีอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะ ก็คือตัวฐานรองเนี่ยค่ะ เวลาปั้นเนี่ยเราควรจะต้องมีฐานที่ รองชิ้นงานนะคะ ไม่งั้นโต๊ะเราก็จะเลอะค่ะ เพราะว่าดินเนี่ยมันก็มีส่วนที่ผสมที่เป็นน้ำมัน อันนี้ก็จะเป็นรอยวงที่ทำไว้นะคะ ก็คือ เหมือนวางดินแช่ไว้แล้วมันก็ทำเป็น มันก็เกิดแบบเป็นวงแบบนี้ แต่ว่า มันก็เดี๋ยวมันก็จะหายไปค่ะ ไม่เป็นไร อันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นแผ่น จริงๆมันเป็นแผ่นสำหรับ ทำคุกกี้อะค่ะ ใครเคยที่ทำคุกกี้ก็จะรู้ว่ามันคือแผ่นเทฟลอนมั้งไม่แน่ใจนะ น่าจะเรียกว่าเทฟลอนเนี่ยค่ะ ซื้อตามร้านเบเกอรี่ค่ะ ก็ สามารถเอาไปอบได้เลย ก็คือดึง ก็คือเอาแผ่นเนี้ย พอเราปั้นงานเสร็จใช่ไหมคะ เราก็ใช้แผ่นเนี้ยเอาเข้าไปวางในเตาอบเราได้เลยเหมือนกัน แล้วก็คือมันก็จะเป็นผิวเรียบค่ะ ก็จะไม่ทำให้ดินเราเกิดเป็นแบบเป็นรอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยดินถูไปมันก็จะเรียบเนาะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งค่ะที่แนะนำมันจะเป็น ตัวแผ่นงานรองศิลปะค่ะ อันนี้ซื้อจากในเว็บนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยเวลาเรานวดเนี่ยเราต้องใช้แรงนวดนวดนวด บางทีเทฟลอนเนี่ยมันเลื่อนไปเลื่อนมาค่ะ ไม่ค่อยอยู่ แต่ว่าอันเนี้ยพอเกาะกับโต๊ะปุ๊บ เราก็นวดนวดไม่ต้องกลัวเลื่อนเลย อันนี้ก็โอเคเหมือนกัน แต่ว่าข้อเสียก็คือเวลาเราปั้นเนี่ยมันจะเกิดเป็นคราบเนี้ยค่ะ เหมือนดินมันไปเกาะกับไอตัวพลาสติกเยอะเกินไป ก็จะเป็นคราบแบบเนี้ยเนาะ แต่ว่าสามารถเช็ดออกได้ค่ะ ต้องใช้แอลกอฮอล์ชุบสำลีแล้วก็เช็ดเช็ดเช็ดเอา ค่ะ แต่ว่าถ้าใคร แต่ว่าจะให้แนะนำก็คือแนะนำเป็นแบบนี้มากกว่าเนาะ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ ถ้าใครมีข้อสงสัยอยากถามเพิ่ม อยากรู้อะไรอยากให้ทำคลิปอะไรก็บอกได้นะคะ อันนี้ก็เป็นคลิปแรกก็ฝากตัวด้วย ค่ะ ก็จริงๆเป็นคนพูดไม่เก่ง <laughs> ก็แต่ว่าอยากทำเพราะว่า คือตอนแรกที่ศึกษาเนี่ยก็ไม่มีใครไม่สามารถหา คนที่ปรึกษาได้ก็คือต้องอาศัยดูจาก YouTube อย่างเดียวเลยก็จะเป็นภาษาอังกฤษซะหมดนะคะ ก็ เอาเป็นว่าโอเคใครมีคำถามอะไรก็ถ้าเกิดไม่รู้จริงๆเนี่ยก็จะไปพยายามหาคำตอบมาให้นะคะ ก็ขอบคุณที่ชมค่ะ แล้วก็ฝากติดตามด้วย ค่ะ อยากให้ทำคลิปอะไรก็บอกได้นะคะ โอเค วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย